พอไปดูแฟชั่นเสร็จก็จะควงกันไปทำบุญที่
อ๋อใช่วันที่ยี่สิบสองตุลาครับผม
ใช่ไหมครับ กำหนดวันแล้วใช่ไหม
ยี่สิบสองตุลาครับผมใช่ยี่สิบสองตุลาที่ที่เอ่อ
วัด
วัดป่ารัตนมงคลนะฮะที่เอ่ออำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น นะครับผม
ขอนแก่นหรืออุดรครับสรุป
ขอนแก่น
ขอนแก่นขอนแก่นขอนแก่นที่บ้าน
อ๋อ
ขอนแก่น
ผมได้เอาอุดร
เรื่องที่พูดผิดมันก่อน
เออนั่น
ยาย่าบอกว่า
ขอนแก่นค่ะขอนแก่นค่ะ
อ๋อเหรอแล้วบอกอุดรเหรอขอนแก่นขอนแก่น
เป็นขอนแก่นใช่ไหมครับ
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นครับ
อันนี้เราไปร่วมทำบุญอะไรบ้างครับเป็นคือ
เอ่อสร้างศาลาครับสร้างศาลาที่ป
คือยาก
ใช่
ประดิ
บอก
ศาลา
ประดิษฐานประดิษฐานเอ่อเอ่อใช่ครับพระพุทธเมตตาครับผม
เออ อ๋อ
พี่อาพูดว่าอะไร
แต่ถ้าบอกการ
การปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม ไม่เป็นไรอันนี้คือตั้ง
ก็เอาไว้ปฏิบัติธรรมใช่ครับจริงๆแล้วคือศาลาที่อเนกประสงค์ก็จริงๆแล้วปฏิบัติธรรมได้อยู่แล้ว
เออ อ๋อ
เพราะเป็นเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างเหมือนกันใช่
พวกเราจะทำบุญกันค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยเป็นไงบ้างครับอันนี้เป็นบุญใหญ่ประจำปีของพวกเราเลยไหม
เอ่อจริงก็ ก็จริงๆก็เหมือนประมาณหนึ่งนะครับผมก็ก็ทำกันทุกๆปีอยู่แล้วอะไรเงี้ย เอ่อเป็นปกติแล้วคนไทยนะก็ก็ชอบทำบุญกันอยู่แล้วไม่ว่าจะทำกับวัดกับเอ่อคนแก่คนชราขอทานหรือว่าจะเป็นเด็กยากไร้อะไรเงี้ยเราก็ทำกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งก็ซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ที่ที่ก็ก็ดีนะฮะทำเยอะก็ก็ไม่เสียหายอะไรถ้าถ้าทำด้วยความพอเหมาะพอดีครับผม
ถามถึงภาพที่แบบ
อ่ะอ่ะ แฟชั่นล่าสุดที่ไปถ่ายเออที่ไปถ่ายที่เวียดนามเมื่อ
หอมแก้มมึง
อ๋อไม่ได้หอมแก้ม
ธันวาแล้วมี ภาพมันมุมมุมมันเหมือนแบบ
มันเป็นยังไงฮะมันภาพมันเหมือนเป็นหอม
กระซิบ
เออ
แก้มเลย
ฮะ
กระซิบ ทำ
เฮ้ย
ตกลงยังไงฮะมันเป็นภาพอะไรยังไงครับ
อธิบายสิ
ได้ค่ะขอโทษนะคะเป็น
มันเป็นภาพอะไรยังไง
เอ่อตามตามความ ความความสั่งของพี่ใหญ่ค่ะ
<laughs>
เหมือนแบบว่าเหมือนแบบเรากำลังกระซิบอะไรสักอย่างมั้งคะแล้วก็จังหวะมัน จังหวะมันเป๊ะสำหรับพี่ใหญ่ที่ถ่ายมาแล้วเราเหมือนหอมแก้มแต่ไม่ได้หอม
คือไม่ได้โดนกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเหมือนช่วงช่วงที่เหมือนเราไม่รู้ว่าพี่ใหญ่ถ่ายแล้วก็คุยกันอะไรครับ
อ๋อ
น่าจะเป็นมุมกล้องหรือเปล่าครับทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
จ๊ะเอ๋อย่างเงี้ยเหรอ อะไรคะอะไรคะ
No ไม่ใช่
โดน โดนโดนจริงๆ
ก็ที่เป็นภาพกระซิบข้างๆหู
อันนี้โดน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
แต่แต่มันดูชีคไงมันดูเหมือนว่า
เออเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
คนคนนึกว่าเอ๊ะ
แบบหอมแก้ม
ด้วยมุมภาพนึกว่าเป็นภาพหอมแก
อ๋อไม่ใช่
้ม
ไม่หอม
เออถ้าผมโดนผู้หญิงหอมผมไม่บอกหรอกครับ
แต่ยังแต่ทั้งคู่เห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ
เห็นค่ะเห็นเห็นค่ะ
คนเขาไปแซวเยอะไหมคะว่าแบบว่าเอ้ยอะไรยังไง
ไม่ไม่มีใครเข้ามาแซวในไอจีหนูนะคะแต่เขาอาจจะแซวกันในรูปอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนบอกว่าแค่ภาพก็เล่าเรื่องแล้วว่าจริงๆเราสองคนอาจจะแบบเป็นเป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างงี้
เออ
เออ
หอมแก้มกันแล้วอะไรเงี้ยหลายคนว่าพัฒนาเป็น
แล้วหนังสือออกยังหนังสือออกยังออกแล้วเหรอออกแล้วอ๋อ
ออกแล้วออกแล้วเอ้ย
อย่างอย่าง
เอายังเหรอ
ยังยัง
ยัง
ยัง
ยังยังยังค่ะ pre pre order
แต่ว่ามันมีภาพอันนี้ด้วยนะแบบว่าที่ณเดชน์ห่วงญาญ่าไม่ให้เปิดเป็นแบบ เป็นภาพที่แบบว่าญาญ่าใส่เสื้อแล้วก็ณเดชน์แบบเอามาปิดให้หลายคนก็บอกเออพี่ชายเป็นห่วงน้องสาว
มันเป็น pose มันเป็น pose ค่ะคือคือทุกทุก
อ๋อมีภาพโพส
ทุกรูปที่เราถ่ายมันคือ pose
เออ
ก็เหมือนแค่แบบแบบ pose แบบ
เอาภาพนี้เอาภาพให้ดู
ไหลไปเรื่อยๆมันก็มันก็บางทีมันก็จะได้จังหวะอืม
เนี่ยภาพนี้นะครับ ภาพนี้
อ๋อใช่เออพี่ใหญ่บอกว่าให้เอาจับจับเสื้อหน่อยอะไรเงี้ยเออ
จับเสื้อหน่อยใช่ใช่ใช่
อ๋อโพส
เหมือนเหมือน
เฮ้ยจริงมันไม่ได้โป๊เสื้อเป็นเสื้อยืดเฉย
ให้ให้ ใช่ค่ะให้เหมือนเรามาเที่ยวด้วยกันจริงๆอะไรอย่างงี้
หอมแก้มก็แบบเหมือนกระซิบกันมากกว่า
กระซิบกระซิบ
แต่ว่ารูปนี้
เออ
ค่ะ
เหมือนแบบจมูกแบบชนไปนิดนึงนะ
จมูกพี่นะ
อ๋อไม่ไม่เป็นนี่เป็นเป็นเหมือนกระซิบกระซิบใช่อันนี้กระซิบ
กระซิบแล้วหัวเราะแบบ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
feeling
เออ
เป็นท่าถ่ายแบบมากกว่าอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่
โพสค่ะเป็นโพส
acting ครับผม
ไม่ใช่ inner ไม่ใช่ inner นะคะ
ถนัดอยู่แล้วครับอันนี้ ไม่ใช่ inner
แต่จริงๆก็ห่วงน้องเหมือนกันไหมครับ
อ่ะ
จริงๆก็ห่วงน้องเหมือนกันไหมเวลาจะถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็หวงครับเราก็ ถ้าสมมติว่าเราผู้ชายนะโป๊มันก็มันไม่ค่อยมีอะไรให้โป๊อะนะ
เออ
เออถึงแม้ว่าเออใครๆอยากดูอะนะแต่ว่า
ณเดชน์
<laughs> เป็นผู้หญิงอาจจะแบบใส่กระโปรงสั้นหรือว่าใส่เสื้อที่มันบางทีก็ต้องมิดชิดอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าส่วนมากก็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 ไม่ค่อยห่วงเขาก็ดูแลตัวเองอยู่แล้ว
ครับ
ณเดชน์คะเหมือนล่าสุดเรารณรงค์อะทางมหาลัยว่าให้แบบคนมาตรวจสุขภาพแต่เหมือนแบบโดนดราม่าว่าแบบ
อ๋อโอเคผมผมเห็นแล้ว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 
เออเราเป็นหอบนะอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวได้เห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ
เห็นแล้วครับเพื่อนส่งมาให้ดูกันครับ
อืมตกใจไหมคะ
เออ
<laughs> ก็ไม่ไม่ตกใจครับ
อืม
ไม่ตกใจ
อืม
ซีเรียสไหมโดนขุดเรื่องอดีตอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึกว่าเออว่าทำไมคนยังขุดไม่จบกับเรื่องนี้สักทีนึง
ไม่ไม่ซีเรียสครับจริงๆก็ เหมือนมีมาเรื่อยๆแหละครับผมใช่
อืม
แล้วหลังจาก
อืม
คือเรามองไปขำๆแล้วเหรอ
มีภาพเนี้ยเขาได้เอาโปสเตอร์นั้นออกไหมครับเพราะว่ามีคนเข้าไปเขียน
ไม่ไม่ไม่น่าจะเอาออกครับผม
ในโปสเตอร์
อืมแล้วต้องมีการไปลบอะไรเรียบร้อยยังคะตอนนี้พอได้ทราบ
ผมไม่ทราบเหมือนกันผมไม่ทราบเหมือนกันนี่น่าติดอยู่ในมอแหละ
มันก็
แต่ไม่
ใช่
เป็นเชิญชวนตรวจสุขภาพปกติทั่วไป
ได้ใส่ใจ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมส่วนตัวตอนเราตอนนี้สุขภาพเป็นไงบ้างคะพี่
ก็ปกติดีครับ
ไม่ใส่ใจเนอะกับเรื่องที่แบบมีคนเข้ามาพูดถึง
ปกติดี ไม่ไม่ไม่ค่อยอะไรอย่างนี้อยู่แล้วพี่ใช่
เออ ก็ยืนยันจะแบบว่าแบบจะรณรงค์พวกเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอย่างนี้เหมือนต่อไปเนาะ
อ่าใช่ครับจริงๆแล้ว มันมันก็เป็นเรื่องที่ หมายถึงว่าเรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องที่ทุกคนทุกคนควรควรจะดูแลอยู่แล้วนะนี่ผมว่ามันมันก็มันก็ไม่ผิดหรอกถ้าผมจะเป็นหอบแล้วผมดูแลสุขภาพตัวเอง
ครับ